คำถามจะทราบได้อย่างไรว่าจิตรเราหม่นหมองอยู่ในระดับตกต่ำร้ายแรงยากจะเยียวยาหรือไม่จะใช้เกณฑ์ใดเป็นหลักวัดว่าแต่ละวันดีขึ้นหรือแย่ลงและดีขึ้นแค่ไหนจึงจะแน่ใจได้ว่าจะไปถือกำเนิดในสุขติภูมิคำตอบเมื่อญหงุดหงิดในเรื่องเล็กๆน้อยๆถามตัวเองว่า รู้ตัวได้เร็วแค่ไหน 1. ไม่ทันแสดงอากับกิริยาออกมาพอเริ่มมีความรำคาญกล่นขึ้นจะทราบชัดแล้วความหงุดหงิดก็จางลงเปลี่ยนเป็นปลอดโปร่งได้ง่ายๆหรืออย่างน้อยก็หันไปสนใจสิ่งที่ควรทำเฉพาะหน้าโดยปราศจากความเก็บกด 2. แสดงอากับกิริยาหงุดหงิดให้เป็นที่ปรากฏ แต่ก็ระง,งับลงได้ในเวลาต่อมาโดยปราศจ,จากความรู้สึกทับแน่นหรือเก็บกด3แสดงอากับกิริยาหุดหงิดให้เป็นที่ปรากฏและไม่แน่ว่าจะระง,งับได้ไม่แน่ว่าจะปลอดโปรงหรือเก็บกดในเวลาต่อมา4แสดงอากับกิริยาหุดหงิดให้เป็นที่ปรากฏระง,งับไม่ได้เลย และรู้สึกเก็บกดอยู่ตลอดทั้งหมดที่กล่าวนี้คือขีดความสามารถในการปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่สาระนั่นเองหากจิตเราถูกอบรมจนกระทั่งอยู่ในสภาพไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งไร้สาระได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นใจของเราจะเข้าข่ายข้อแรกแต่ถ้าไม่อบรมจิตเสียบ้างเลยก็มักตกไปอยู่ในข่ายข้อสุดท้าย แต่ละข้อถือเป็นขีดระดับความน่าจะเป็นว่าจิตมีทางไปอันดีหรือร้ายในตัวเองผู้มีความปลอดโปรง่งไม่ยึดมั่นถือมั่นได้เสมอๆจะอุ่นใจกับตนเองว่าเราเป็นผู้ไม่มีความเศร้าหมองครอบงำโดยง่ายแต่ผู้มีความอึดอัดยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางยากอาจต้องกังวลว่า เราจะเป็นผู้มีความเศร้าหมองในขณะแห่งมรณะการหรือไม่การสังเกตตนเองด้วยหลักวัดคร่าวๆทั้งสี่ข้อข้างต้นวันต่อวันจะช่วยให้เราทราบด้วยตนเองว่าดีขึ้นหรือแย่ลงและในระยะยาวภาพรวมจะปรากฏต่อสำนึกหลักของตนเองเราเป็นผู้บอกตนเองได้ว่าชีวิตมีความสุขขึ้น เราเป็นผู้บอกตอนเองได้ว่าบัตรนี้ลดละนิสัยห่วงทุกขแบบเดิมๆลงแล้วเป็นต้น